สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันกับช่องลูกสาวหล้าพาเลาะนะจ๊ะฝากกดไลค์กดติดตามช่องของอีหลาเนี่ยนะจ๊ะคือช่อง YouTube ลูกสาวหลาพาเลาะมื้อนี้อีหลาพาเลาะมาหาเก็บหมากม่วงน้อย หมากม่วงกะสอจากทางบ้านอีหลาเอิ่นแต่ว่าภาษาไทยคือจะเป็น มะม่วงกะล่อนประมาณนี้จ้ะ มาเบิ่งกันจ้ะว่าสิเก็บกันจังใดพาเด็กน้อยมานำอาคำเบิ่งดูฝุ่นเรื่องเด็กน้อยเรื่องฝุ่นนะ โอ้ มาจ้ะ เดี๋ยวเก็บก่อน นี่ตากล้องตากล้อง ปลาหิวกันตา เด้อจ้ะพาเก็บหมากม่วงหน่อย ไป ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อจ้าถ้าสิดีก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจก็ได้ลงคลิปยามใด ก็สิได้ติดตามอีหลาหน้าในช่องลูกสาวหลาพาเลาะนี่ล่ะ เดี๋ยวอีหลาขอเก็บหมากม่วงกันเด้อจ้ะหมากม่วงหน่อย เก็บก่อนจะเข้าเดี๋ยวไปฮอดเฮือนค่อยเบิ่งกันเห็นบ่แต่แสบเด้ เอาไปบายเขา
ฮัลโหล
ลางคนก็สิเอิ้นบายโบกลางคนก็เอิ้นยัดเปาะแล้วแต่ภาษาถิ่นแต่ละทางเนาะ
ฮัลโหล
เรื่องยายเรา
ฮัลโหล
ครับ ครับใส่กระตาเลยหนู
บักม่วงอ้วนก็มีใช่ไหม
โอ้ม่วงอ้วนก็มี
ก็หมกม่วงอ้วนนี่เด้
บักม่วงอ้วนก็มี
จ้าที่นี่ก็เก็บเสร็จแล้วเนาะ ที่นี่เก็บแล้วสิพากันเมื่อแล้วจ้าบัดนี้ ได้แล้ว ได้เต็มตาแล้ว จักเต็มบ่ <laughs> เต็มไปเอง <laughs> จ้าได้แล้ว มาเก็บอยู่หน้าหกหน้าหกอาหกป่านี่แหละ เก็บอยู่หน้าคนหูจักเจ้าของนี่แหละเลาะไปเรื่อย เลาะไปทั่วทีบมือหนาก็จะมาเก็บมือของยาย แม่เราเก็บเราถาแล้วไปเด้อจ้าที่นี่เมื่อบ้านกันบัดนี้ พาเมื่อบ้าน จ้ากำลังเดินทางกลับ ล่ะ เส้นทางลงไปเก็บมะม่วงกะล่อนหรือว่ามะม่วงกะสอเอาจ้ะ สองข้างทาง ไอ้ล่ะขับรถก่อนเด้อจ้ะ อีหล่าเป็นมือใหม่ ถ้ามีหยังติชมพวกรุ่นพี่ๆก็ติชมให้คำแนะนำอีหล่าได้เด้อ รับฟังคำติชมจ้ะเพื่อปรับปรุงแก้ไขล่ะเนาะ หัดใหม่มือใหม่ลงใหม่ กันขอเพียงพ่อไว้ก่อนเด้อจ้ะซ้ำนี่ล่ะ เดี๋ยวค่อยไปทักทายก่อนกันก่อนนั่นเห็นบ่ฟ้าว <laughs> ค่อยไปทักทายกันตอนเมื่อฮอดเฮือนเนาะจ้ะ เดี๋ยวอีหล่าขับรถก่อน มาจากตอนนี้ก็อีหลาก็มาถึงบ้านแล้วเนาะ ไปเก็บมะม่วงมาแล้ว มาถึงบ้านแล้ว นี่จ้ะ ซีมสู่เบิงสดๆเลยเพิ่งเอามา มาถึงก็นี่เลย ปาดกินสู่เบิงเลยจ้ะ ว่าสิแซ่บปานใด บ่ได้กินโดนแล้วเด้อจ้ะหมากม่วงน้อย แต่ก่อนก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงหยังพุ่นเนาะเมื่อก่อนเนาะ บ่ได้กินโดนแล้วเคยกินตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยพุ่น ซุมื้อนี้ก็มีคนตัดไปแหน่อย่างนั้นแหน่ มันต้นเฒ่าเขาเจ้าก็ตัดนำแหน่มันก็เริ่มหายากนำแหน่จ้ะนำบ้านเฮาก็ได้ อุ้ยยุง <laughs> ตายบ่ <laughs> บ่แม่นคนใจบุญปานใดเด้ <laughs> ยุงกัดก็ยังตบยุงเลยจ้ะย่านมันกัดบ่เข้า ตีดากมันตืม ให้มันกัดเข้า นี่จ้ะที่นี่ นี่ เนี่ย เนื้อสีนี่ก็หวานเลยจ้ะ เห็นเนื้อสีจังสีก็หวานดีดี นี่จ้ะ ตักซิมกันสดๆเลย หวานดี อีหลาพาไปเก็บมะม่วงแล้วจ้ะ เก็บม่วงหน่อยแล้วก็มากินโชว์นำ จ้ะ เพียเพียเบิ่งพี่น้องแซ่บเด้อจ้ะ อันนี้ล่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะ เดี๋ยวหาเฮ็ดแลงเฮ็ดง่ายก่อน ค่ำแล้วไปเก็บมะม่วงมากอะ4 โมงแลง 5 โมงแลงแล้วจ้ะ จังใดกะอีหล่าขอฝากเนื้อฝากโตด้วยจ้ะถ้าจังใดรุ่นพี่ที่เฮ็ด YouTube ก่อน มาเบิ่งว่าจังใดกะ ฝากติชมอีหล่าด้วยจ้ะให้คำแนะนำอีหล่าได้ คอมเมนต์ ใต้คลิปอีหล่าแนะนำอีหล่าก็ได้ว่าควรปรับปรุงจังใดเด้อน้องหล่าเอ้ย ไอ ช่อง YouTube ไอ้ลูกสาวหล่าพาเลาะน่ะ นะจ้ะ ให้แนะนำให้จั่งใดจั่งใดจั่งซี้จ้ะ แนะนำได้ติชมได้ เดี๋ยวก็สิปรับปรุงไปเรื่อยๆจ้ะ แต่ว่าถ้าตัดต่ออีหล่าก็ <laughs> คือสิบ่ได้ตัดต่อจ้ะ เฮ็ดบ่เป็น กดหยุดเอา <laughs> นั่นก็จบเพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อีหล่าเด้อจ้ะ ลูกสาวหล่าพาเลาะ สวัสดีจ้า